สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้ผมมาแนะนำพลอยสวยงามอีกนะครับผมเป็นพลอยสีเหลืองนะครับเรียกว่าพลอยบุษราคัม Yellow Sapphire นะครับผม ที่เห็นในขณะนี้เป็นพลอยของจันทบุรีนะครับปัจจุบันนี้หาได้ยากมากนะครับผมเป็นพลอยของจันทบุรีนะครับเราเรียกว่า Yellow Sapphire มีความแข็งในระดับเก้านะครับผมถือว่าแข็งมากนะครับผมตัวนี้มีความแข็งในระดับเก้านะฮะ เป็นพลอยสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับอัญมณีสำหรับคนเกิดวันจันทร์วันจันทร์สีเหลือง หรือคนเกิดปีวอกนะคนเกิดปีวอกหรือเดือนพฤศจิกายนก็ใช้ได้หมดนะครับเดี๋ยวในตอนท้ายๆผมจะเอาพลังความเชื่อของพลอยบุษราคัม Yellow Sapphire เนี่ยมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าในสมัยโบราณเขามีความเชื่ออย่างไรบ้าง พกพามันสมองสติปัญญาอย่างไรนะครับของพลอยบุษราคัม Yellow Sapphire นะครับผมวันนี้ผมเอามาให้ชมนะครับเพราะมันปัจจุบันนี้มันหายากมากครับพลอยจันทบุรีนะครับผมอันนี้คือเจียระไนสำเร็จแล้วนะครับอันนี้คือยังไม่เจียระไนอันนี้คือพลอยก้อนดิบเขาเรียกว่าพลอยก้อนดิบยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับมันอย่างเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ยังไม่ผ่านการเจียระไนหนักเท่าไหร่ครับเม็ดนี้ อ่าเม็ดนี้หนักห้ากะรัต ห้าจุดเจ็ดห้ากะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วจะเหลืออยู่ประมาณสัก สามกะรัตเศษๆนะครับเม็ดนี้ถ้าเจียระไนออกมาแล้วจะเหลือประมาณสักสามกะรัตเศษๆถ้าสวยนะครับเม็ดนี้มันมันจะมีตูดหนานะฮะตูดหนาปุ๊บเนี่ยจะประกายไฟมันก็จะสวยนะครับผมเม็ดนี้นะครับผมอันนี้ส่วนมากธรรมชาติของพลอยบุษราคัมของจันทบุรีเนี่ยมันจะเป็นเม็ดบางๆนะครับผมในตัวนี้เม็ดบางๆไม่อย่างตัวนี้อันนี้เป็นธรรมชาติของพลอยบุษราคัมจันทบุรีนะครับผมแต่เม็ดนี้มันจะมีสองสีนะครับมีสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือตัวนี้นะครับ อะไรสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ Blue Sapphire นะส่วนด้านนี้มันเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสองสีอยู่ในเม็ดเม็ดเดียวกันนะครับส่วนมากตัวนี้เขาเรียกว่า sapphire นะฮะ sapphire ถ้าเป็นสองสีอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับผมในผมจะเอาตัวที่บางๆที่เจียระไนออกมาสำเร็จแล้วนะครับเม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่นะฮะมาชั่งดูก่อนเม็ดนี้หนักสามกะรัต สามจุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับก็ถือว่าเป็นเม็ดใหญ่แต่เม็ดนี้สะอาดบริสุทธิ์มากนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผมตัวนี้ทำแหวนทำเป็นลูกจี้นี่ก็จะสวยมากนะครับ ตัวนี้ทำเป็นแหวนได้ทำลูกจี้เพราะเนื้อมันสะอาดไม่มีตำหนิเลยนะครับพลอยเม็ดนี้นะครับสวยงามมากนะฮะสนใจติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ของสิบกรอัญมณีนะครับผมสวยงามมากนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับเม็ดนี้นะครับผมอีกเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดนี้เป็นเป็นรูปทรง หยดน้ำนะครับ ระหว่างหยดน้ำกับรูปหัวใจมันจะคล้ายๆกันนะครับบางคนอาจจะมองว่าเออแต่นี้มันคล้ายกับหัวใจน่าจะเป็นรูปหัวใจมันไม่ใช่นะครับถ้าเป็นรูปหัวใจตรงกลางมันจะแตะเขาจะ ทำแหวกแหวกแหวกออกมานะครับแต่รูปหัวใจเดี๋ยวเอาใจให้ชมคู่ใส่กันนะครับผม ใช้ชมเป็นคู่กันนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นรูปหัวใจนะ เนี่ย รูปหัวใจตรงกลางมันเนี่ย จะแหวกออกมานะครับตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมนะครับเนี่ยตรงนี้จะแหวกออกมานะเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้แหละตรงกลางของมันเนี่ยครับผม ตรงกลางของมันก็จะแหวกออกมานะครับผมแหวกออกมาแค่แหวกตรงกลาง ตรงกลางหัวใจนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้ครับเนี่ย แต่เม็ดนี้สวยนะครับในประกายไฟดีมากเลยนะครับบุษราคัม Yellow Sapphire เม็ดนี้สวยมากเลยนะครับผมเนี่ยทำจี้สร้อยก็สวย นะนี่จะทำเป็นหัวแหวนก็สวยนะประกายไฟดีมากเลยนะครับ เล่นไฟนะเขาเรียกว่าเล่นไฟเนี่ย สวยงามมากนะครับส่วนเม็ด เม็ดนี้จะมีตัว ตรงกลางมันจะมี สีน้ำเงิน นะสีน้ำเงินผสมอยู่นะครับตัวนี้ มีสีน้ำเงินผสมวันนี้เป็นธรรมชาติของมันนะครับผมธรรมชาติของมันสวยนะครับพลอยบุษราคัมปัจจุบันนี้หาได้ยากมากนะครับผมสนใจ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ของสิบกรอัญมณีนะครับผม ชมกันนะครับชมใกล้ๆนะครับผมตัวนี้ระหว่างความเปรียบเทียบระหว่างรูปทรงของ อัญมณีนะครับคือการแต่งรูปทรงนะ ทีนี้ รูปทรงรูปไข่นะครับทรงรูปไข่ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ออกสี เหลืองทองนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองทองนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองทองเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เม็ดนี้หนักสองกะรัตนะครับ สองจุดศูนย์ห้ากะรัตนะครับเม็ดนี้หนัก สองจุดศูนย์ห้า กะรัตนะฮะเม็ดนี้ก็สวยนะครับผม เอาให้ชมใกล้ๆนะครับ เนี่ยเม็ดนี้ก็สวยนะ เม็ดนี้ก็สวย เขาเรียกว่าทรงรูปไข่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เม็ดนี้ก็สวย นะ เอาเริ่มทรงรูปไข่นะครับผมทรงรูปไข่ถ้าทรงรูปเม็ดถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นพลอยก้อนดิบถ้าเอามาเจียระไนมันจะมันจะ เป็นพลอยก้อนแบบไหนนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ชมนะครับ มันจะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าจะเป็น จะก้อนแบบไหนมันถึงจะออกมาลักษณะแบบนี้นะก้อนใกล้เคียงกับก้อนนี้นะครับ แต่แต่ไอตัวก้อนดิบก้อนนี้มันจะออก สี เหลืองจางนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะสวยเหมือนกันนะครับผมพลอยก้อนดิบก้อนนี้มันจะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ หนักประมาณเท่าไหร่โอ้หกกะรัตนะครับโอ้ถือว่าก้อนใหญ่นะฮะหกกะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สามกะรัตเศษๆนะครับ แล้วประมาณสักสามกะรัตเศษถ้าเจียระไนมาแล้วจะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผมตัวนี้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สองกะรัตเพราะฉะนั้นถ้าเจียระไนออกมาแล้วนะครับผม อันนี้คือเอาเปรียบเทียบให้การชมนะครับผม มาดูอีกเม็ดนะครับสวยเม็ดนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยเม็ดนี้ เม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับเม็ดนี้ บางบางแต่สวยไม่มีตำหนิเลยนะครับผมเม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ชม สอง สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ เม็ดนี้หนัก สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะ เม็ดนี้หนัก สองจุดห้าศูนย์ กะรัตจะให้ชมใกล้ๆนะครับผม เนี่ยสวยนะครับผม สองจุดห้าศูนย์ กะรัต เม็ดนี้ก็เนื้อเนื้อพลอยสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกันนะครับเนื้อพลอยสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกัน สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับผม สองแต่มันบางครับเป็นธรรมชาติของพลอยบุษราคัมจันทบุรีนะครับผมมีความแข็งในระดับเก้านะครับทำแหวนให้ทำเป็นจี้สร้อยนี้ก็จะสวยงามมากนะครับผมตัวนี้ ทำแหวนให้ทำเป็นจี้สร้อยก็จะสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วในโอกาสต่อไปผมจะเอาเม็ดใหญ่ๆสวยๆมาให้ชมอีกนะครับพลอยบุษราของจันทบุรีนะครับแต่วันนี้เอาเอาชุดเล็กๆนี้มาให้ชมก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับพลอยสวยๆงามๆพลอยหายากทั้งหลายที่ผมเก็บไว้จะมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับของสิบกรอัญมณีนะครับผมอันนี้เป็นพลอยสวยงามอันนี้เป็นพลอยก้อนถ้าเจียระไนออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยก้อนนี้ถ้าเจียระไนออกมาแล้วมันจะเป็นสีเหลืองทองนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าสีเหลืองทองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้คือพลอยก้อนสีเหลืองทองนะครับผมจะให้ชมพลอยก้อนสีเหลืองทองเนี่ยตัวนี้ นะ อันนี้คือก้อนบุตร สีเหลืองทองมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสีเหลืองทองนะเนี่ยเอาให้ชมใกล้ๆนะครับ ตัวนี้มันคล้ายๆกับสีของทองเนี่ยนะครับก็เรียกว่าบุตรบุตรน้ำทองนะภาษาภาษาพลอยเขาเรียกบุตรน้ำทองนะตัวนี้คือสีคล้ายๆกับทองคำนะครับผม แล้วทีนี้ อีกถ้าเป็นสีอย่างอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไรบ้างนะที่ผมประมาณวันนี้ตัวนี้เป็นสี ไม่เหมือนกับทองเขาเรียกสีอะไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมใจบายฝั่งนี้อันนี้ก็ไม่เหมือนกับทอง นะ เป็นสีจืดๆเขาเรียกว่าบุตรน้ำแตงก็คือคล้ายๆกับ แตงไทยนะครับแตงไทย เขาเรียกว่าบุตรน้ำแตงนะ แตงไทยที่มันสุกนะฮะเนี่ย เขาเรียกว่าบุตรน้ำแตงพวกนี้ ออกสีสีเหลืองอ่อนๆนะครับสีเหลืองขมิ้นอ่อนพวกนี้ก็เรียกบุตรน้ำแตงนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าบุตรน้ำทองอันนี้ผมเปรียบเทียบให้กันดูนะครับผมเรียกบุตรบุตรน้ำทองบุตรน้ำแตงนะครับผม นะแล้วก็จะมีบุตร ตัวนี้ ตัวนี้เม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้จะมีสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าสวยอันนี้คือเอาให้อธิบายเปรียบเทียบให้ชมนะครับบุตรน้ำแตงบุตรน้ำทองเป็นอย่างไรนะครับผมก็คือบุตรน้ำแตงคือสีมันไม่ไม่เหลืองเต็มที่นะครับตัวนี้ นะตัวนี้มันไม่เหลืองเต็มที่นะฮะเป็นพลอยบุษราคัมของจันทบุรีนะครับ แล้วในโอกาสต่อไปผมจะเอาพลอยบุษราคัมของจันทบุรีสวยๆมาชม แล้วก็พลอยของบุษราคัมของแอฟริกาและของต่างประเทศ มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ผมจะมาให้ชมกันมาเปรียบเทียบให้ชมนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องสิบกรอัญมณีนะครับผมในวันนี้นะครับผมเอามาให้ชมกันสวยๆอย่างพวกนี้สวยหมดทั้งนั้นหมดทุกเม็ดเลยนะครับตัวนี้ ในความเชื่อในพลังงานของบุษราคัมนะครับผมตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมานะครับ ว่าบุษราคัมหรือพลอยสีเหลืองในตัวนี้นะครับพลอยสีเหลืองตัวนี้ พลอยสีเหลืองพลอยสีเหลืองนี้ก็คือสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับผมเดือนพฤศจิกายนปีวอกนะสีเหลืองนี่เป็นสี ของนักปราชญ์นักปรัชญานะเป็นสีแห่งมันสมองสติปัญญานะครับนะ ทำให้ใครมีไว้ในครอบครองแล้วจะทำให้มั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับเป็นสีแห่งอารมณ์แจ่มใสนะครับอันนี้คือ ความหมายของสีเหลืองของบุษราคัมนะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็ยังใช้ติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะครับสื่อสารกับจิตวิญญาณทั้งหลายนะครับพระพุทธเจ้าจึงใช้ ผ้านุ่งห่มคือสบงจีวรเนี่ยเป็นสีเหลืองแทนเพราะเป็นสีแห่งมันสมองสติปัญญาหรือเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับอันนี้คือ ความเชื่อของอัญมณีของบุษราคัมนะครับผมและ Yellow Sapphire นะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ศูนย์หกสามสี่สามสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์ของสิบกรอัญมณีนะครับและนอกจากนี้เวลานอนหลับนะครับ พลอยบุษราคัมเนี่ยก็ยังช่วยทำให้นอนหลับฝันดีได้อีกด้วยนะครับช่วยให้นอนหลับฝันดีนะครับไม่ฝันร้ายนะครับผมตัวนี้คือพลอยบุษราคัมนะครับผม ด้านสุขภาพก็มีผลดีต่อระบบ วัณโรคหรือโรคปอดพวกนี้ก็จะมีผล คือพวกโรคภูมิแพ้ทั้งหลายเนี่ยมีผลช่วยทำให้ ไม่ติดโรคพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับมันจะมีพลังต้านทานเชื้อโรคพวกนี้ได้นะครับผมอันนี้ในความเชื่อของคนในสมัยโบราณเกี่ยวกับพลอยบุษราคัมนะครับโดยเฉพาะบุษราคัมของจันทบุรีปัจจุบันนี้หาได้ยากมากนะครับราคาก็แพงมากด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ศูนย์หกสามสี่สามสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์ของสิบกรอัญมณีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำพลอยสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าผมจะเอาพลอยบุษราคัมสวยๆมาให้ชมอีกนะครับหรือพลอยสวยงามอื่นๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม